สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะมื้อนี้อีนางพาพี่น้องๆมาชมบรรยากาศหลังบ้านบ้านอีนางนะคะ <laughs> พี่น้องต้องบอกก่อนว่านี่สภาพคนติดโควิดเนาะค่ะนะ <laughs> นี่สภาพคนติดโควิดเด้อค่ะบ่มีอาการอีหยังเลยพี่น้องค่ะ พี่น้อง อีนางสภาพพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านอีนางตอนห้าโมงแลงตอนนี้ตอนห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะหลังจากที่มื้อเช้านี่ได้ยินเสียงอีนางบ่เนาะพี่น้องค่ะอีนางบ่ได้ติดไมค์ขอโทษขออภัยเด้อ หลังจากมื้อเช้านี่ฝนตก พ่อใหญ่อีนางกลับมาแล้วมั้งอะนะแม่นบ่วะบ่แม่นหลังจากมื้อเช้านี่ฝนตกลิ่นๆปล่อยๆตลอดเบิดมื้อแล้วก็มีแดด มีแดดน้อยเดียวพี่น้อง มีแดดน้อยเดียวตอนช่วงอ่าบ่ายสาม แล้วก็แดดก็หายไป ตอนนี้ก็บรรยากาศดีค่ะ หลังบ้านอีนางข้างหลังข้างหลังบ้านอีนางเป็นอ่าเป็นน้ำเค็มเนาะค่ะเนาะ อีนางบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าทะเลสาบหรือว่า หรือว่าหยัง แต่คันว่าออกออกออกไปทางพู้นพี่น้อง มันจะเป็นทะเลใหญ่อีนางอีนางตกออกออกเรือตกปลาหลังบ้านนี่แหละค่ะ ออกไปฝั่งทางพู้นมันจะเป็นทะเลใหญ่ แต่คันว่าขึ้นไปฝั่งทางพู้นมันจะเป็นน้ำจืดพี่น้อง มันจะเป็นน้ำจืดเนาะค่ะ พี่น้องบรรยากาศหลังบ้านอีนางงามบ่ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้บ่แม่นบ้านพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ อีนางเคยเฮ็ดคลิปอ่าอธิบายเล่าให้ฟังไปหลายคลิปแล้วว่า บ้านหลังนี้บ่แม่นบ้านพ่อใหญ่แต่เป็นบ้านเช่าเนาะค่ะเนาะ อีนางกับพ่อใหญ่อยู่บ้านเช่า อีนางกับพ่อใหญ่อยู่บ้านเช่าเนาะค่ะเนาะเช่าบ้านลูกชายเลาอยู่ พื้นที่บ้านก็โอเคค่ะ อีนางก็พอได้ปลูกผักปลูกอิหยังกินอยู่ช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาอีนางมีงานเฮ็ด อีนางไปเฮ็ดงานอยู่อีกที่หนึ่งก็เลย ผักเผิกที่อีนางปลูกไว้ก็เลย แบบว่าตอนนั้นอีนางก็เพาะ เพาะเอาเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวอีนางตั้งกล้องใหม่ <laughs> อีนางก็ใช้แบบว่าเพาะเอาพี่น้องเพาะใส่กระถางพออีนางไปตรงนู้นอีนางก็เอาไปฝากพี่คนไทยคนนั้นแหน่คนนี้แหน่ก็แจกจ่ายกันไปเนาะค่ะแต่เจ้าของก็พอได้กินอยู่แต่ว่า อีนางอ่าเพาะพริกพริกไทยพี่น้องพริกจินดาแดงน่ะ แล้วก็บักเขือบักเขือเปราะเพาะขึ้นเดะเพาะขึ้นแล้วทีนี้อีนางเอามาเอาเอา เอามาลงดินดินหลังบ้านอีนางเนี่ย พี่น้องเห็นบ่น้อเดี๋ยว เนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นอีนางเฮ็ดแปลงเอาไว้บ่ อีนางเฮ็ดเป็นร่องร่องร่องขึ้นไว้ตอนนั้น บัดทีนี้พอถึงหน้าร้อนประมาณเดือน เดือนสี่เดือนปรับปลายปลายเดือนสี่ปลายปลายเดือนที่สี่ อีนางเอาพริกเอาพริกกับบักเขือลงตอนนั้นมันก็ยังแบบว่าอากาศ อากาศมันก็ยังแบบว่าเย็นๆนะพี่น้องคะ ปีแรกเนาะค่ะ ปีแรกที่อีนางปลูกอีนางก็ยังบ่รู้อิหยังประมาณนี้นะ อีนางเอาลงพี่น้อง ติดอยู่ติดบ่ตายแต่บ่ใหญ่ <laughs> ติดบ่ตายแล้วแต่ว่าบ่ใหญ่บ่ได้กินหน่วยเนาะค่ะเนาะบ่ใหญ่บ่หน่วยบ่ใหญ่บ่ได้กินหน่วยเพราะดินมันบ่ดีแล้วก็อากาศมันเย็น ต้องรอต้องแบบว่าผู้ใดคันว่าผู้ใดสิปลูกสิปลูกผักสิปลูกอิหยังผักไทยนี่จะต้องมีซุ้ม พี่น้องหน้าร้อนอยู่นี่ อากาศตอนก็เอ่ออากาศกลางวันมันก็ร้อนอยู่ แต่แดดมันแรงแดดมันแรงคัก แดดแรงคัก แล้วก็บางช่วงบางตอนมันก็หนาวจั่งซี้ล่ะพี่น้องอากาศมันอากาศอยู่เมืองนอกก็คือมันบ่แน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องมีซุ้มบ้านจะซุ้มกระจกหรือว่าซุ้มพลาสติกก็ได้จะต้องมีซุ้มบ้านให้เขาแต่ว่าผักไทย ผักไทยบางชนิดนี่มัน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 ก็แบบว่ามันก็ปลูกได้อย่างเช่นอ่าผักบุ้ง ผักบุ้งผักกวางตุ้งจั่งซี้ปลูกข้างนอกได้เลยหว่านทิ้งไปเลยพี่น้อง เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีพี่คนไทยคนหนึ่ง เขาปลูกเอาไว้อีนางก็ ไปได้กับเขามากินอยู่ <laughs> ไปได้กับเขามากินอยู่พี่น้อง ตรงนี้ พี่น้องเห็นแปลงตรงนี้บ่ แปลงใหญ่ตรงนี้ แปลงตรงนั้น อีนางปลูกอ่าแตงโมแตงโมไทยอีนางเอาเม็ดมาเนาะค่ะเนาะ แตงโมแล้วก็ อิหยังวะ ฟักทอง แตงโมขึ้นใบงามงามพี่น้องแต่บ่ได้แต่บ่ได้กินหน่วย <laughs> บ่ทันได้กินหน่วยเนาะค่ะแต่ว่าฟักทองอีนางได้กินหน่วยอยู่ มันออกดอกมางามงามพี่น้องปลูกตรงนี้แหละ มันออกดอกมางามมากเลย ได้อีนางก็ได้เก็บยอดเก็บดอกมันไปแกงส้มอยู่พี่น้อง แล้วก็หน่วยมันเกิดเกิดขึ้นมาหน่วยน้อยๆหลายหน่วยเลยพี่น้องแต่ว่าเน่า เน่าทิ่มเบิดแต่ว่าเอ่ออีนางอีนางก็ได้กินอยู่ได้สองหน่วยหน่วยใหญ่อยู่ประมาณนี้แต่บ่แต่บ่บ่ทันแก่ หนาวก่อนพี่น้องเพราะว่าหน้าร้อนอยู่เมืองนอกมันระยะสั้นๆมันหนาวก่อนแต่ได้กินอยู่ค่ะได้แกงอยู่ได้สองหน่วยพี่น้องอู้ยดีใจหลายพี่น้องค่ะปลูกตรงนี้แหละ แล้วก็มีอัน ซุ้มตรงนี้อีนางอีนางข้างบนข้างบนขึ้นมานี่นางปลูกดอกไม้ <laughs> ดอกไม้งามงามค่ะตรงนี้ ค่ะพี่น้องเบิ่งหลังบ้านอีนาง อีนางขุดตะกี้นี่มันรกรกพี่น้องมันรกมากเลยเด้มันรกหลายเลยเด้มันเป็นหญ้าแบบนี้พี่น้องค่ะพอพอช่วงเอ่อเบิดหนาวแม่นบ่ เบิดหนาวแล้วก็หน้าร้อนหญ้ามันแห้งเบิดพี่น้องมันแห้งแบบ มันเป็นหญ้าหญ้าปลูกแบบเนี้ยหลายต่อหลายปีแล้วพี่น้องแล้วบัดทีนี้อีนางมาขูดออก มาถอนออกมาถากหญ้าออกพี่น้องเอ้ยจนกว่าจะจนกว่าจะอันนี้ได้แต่ว่าดินดินอยู่บ้านอีนางมันบ่ดี ดินอยู่บ้านอีนางมันบ่ดีเพราะว่ามันมันเป็นดินติดกับน้ำเค็มเนาะพี่น้องดินติดกับน้ำเค็มปลูกขึ้นอยู่แต่ว่าบ่ได้กินหน่วย อันนี้สตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่มันมักอากาศหนาวเนาะค่ะมันก็เลย มันก็เลยอ่าตายบ่เบิดนี่เห็นบ่ปีหน้าปีหน้ามันก็ติดอยู่เดะปีหน้ามันก็ติดติดขึ้นมาอีกคือเก่านั่นล่ะ พี่น้องค่ะ หลังบ้านอีนาง โอ้ยฝนรินอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย รินคักรินแน่ อีนางคิดว่าอีนางซื้อขากล้อง <laughs> ขากล้องอันยาวๆมาแล้วเด้แต่ว่ามันยาวได้แค่นี้พี่น้อง <laughs> ลมพัดลมพัดก็ล่มอยู่เนาะค่ะ พาพี่น้องมาไล่อ่าอีนางมารายงานตัวกับพี่พี่น้องอยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งบรรยากาศ ติดโควิดก็จะให้อยู่แต่ในห้องมันก็น่าเบื่อพี่น้อง น่าเบื่อ อันช่วงช่วงจังหวะที่พ่อใหญ่บ่อยู่เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นขับรถเข้าไปในเมืองบาลเกนคันถามว่าอ้าวติดโควิดเป็นหยังพ่อใหญ่คือออกไปพ่อใหญ่อีนางบ่ติดนะคะพ่อใหญ่อีนางบ่ติดโควิดนะคะอีนางติดคนเดียว <laughs> อีนางติดคนเดียว เออก็ยังงงอยู่ว่าผัวเมียกันอยู่ อยู่นำกันตลอดพี่น้องทั้งกอดทั้งจูบกันซุมื้อ เป็นหยังผัวคือบ่ติดเมียติดคนเดียวพี่น้องผัวบ่ติดตรวจแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอไปมื้อสองมื้อแล้วก็จะตรวจอีกทีหนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นเข้าไปธุระในเมืองบาลเกนพี่น้อง โอ้ย ข้างบนนี่บรรยากาศหนาวเด้ข้างบนบ้านอีนางนี่เขานี่จะล้อมรอบ เขาอ้อมบ้านเลยพี่น้องเขาอ้อมบ้านเลย เป็นเรื่องยากมากที่แดดจะส่องถึงบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ คันว่าช่วงไหนมีแดดนี่คืออากาศดีมากเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศงามบ่พี่น้อง อีนางมาอยู่นี่ปีกว่าแล้วค่ะยังบ่ทันได้กลับเมืองไทย อยู่บางทีก็เบื่อ บางทีก็เบื่ออีหลีเดะ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดคลิปเบื่อ <laughs> เออ การเฮ็ดคลิปมันก็เฮ็ดให้เราแบบว่า คลายเหงาไปได้อีก ระดับหนึ่งพี่น้อง อีหลีเดะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคันว่ามีหมู่มันก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่มีหมู่หลายก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันก็ต้องแบบว่าครึ่งๆครึ่งๆกลางๆพี่น้องเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกคบเอาพี่น้อง อัน น้ำกำลังลงตอนเนี้ยพี่น้องเห็นเห็นน้ำไหลบ่น้ำไหลไปทางพุ่นน่ะน้ำลงเด้ เห็นพี่น้องพี่น้องเห็นเรือบ่ เห็นเรือบ่ เห็นแค่หัวเรือแม่นบ่ น้ำลงแต่คันน้ำขึ้นนี่เรือขึ้นสูงมากค่ะ เรือขึ้นสูงมากเรือน้อยมองบ่เห็นเลยพี่น้องเดี๋ยวสิอีน้องเดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรือบอกก่อนว่าบ่แม่นเรืออีนางเนาะค่ะเนาะบ่ได้โชว์ พาไปเบิ่งซื่อๆ <laughs> ตรงนี้นี่ตะกี้นี่มันเป็นทางย่างลงไปธรรมดาพี่น้องแต่ว่าอีนาง อีนางเอาแบบว่า เห็นบ่อีนางเฮ็ดเป็นขั้นบันไดลงไป อีนางเอาแผ่นแผ่นปูน ขุดขุดขุดหลุมเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็เอาแผ่นปูนมาวางอีนางเฮ็ดเองคนเดียวเนาะค่ะ นี่ เวลาย่างลงก็ย่างง่ายอยู่ พุ่นเรือ พี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำลงเถอะน้ำลงหลายหลายพี่น้อง ข้างล่างน้ำใสอยู่เด้พี่น้องน้ำใสอยู่แล้วก็เย็นมากเลยโคตรเย็นเลย เบิ่งเถอะเลือดซะแม่นแตนเลยพี่น้อง อีนางบ่กล้า บ่กล้าย่างลงไปข้างล่างช่วงช่วงน้ำช่วงน้ำลดแบบแบบแบบนี้เดะย้าน <laughs> จักย้านอิหยังก็บ่รู้คือกันที่จริงมันก็บ่มีอิหยังดอกแต่ย้าน <laughs> ย้านเนาะค่ะ อีนางออกหาปลาก็ออกหาปลากับเรือลำน้อยนั่นแหละพี่น้องมันสะดวกดี เบิ่งตะไคร่น้ำอู้ยตะไคร่น้ำกับเรือบ่ได้ไปล้างไปขัดทำความสะอาดในหน้าร้อนนี่แหละถึงจะไปล้างไปขัดทำความสะอาดเนาะค่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งหญ้าเถอะหญ้ามันเป็นแบบเนี้ยอีนางขุดหญ้าออกจนกว่าจะเฮ็ดแปลงผักได้โอ้ยปวดหลังปวดมือไปเบิด ตรงนี้อีนางปลูกอันนั้นเนี่ยปลูกไอ้หอมหอมกับกระเทียม ได้กินอยู่กระเทียมนะแต่ว่าบ่แก่ได้กินอ่อนๆพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งอันเถาวัลย์ของอัน อันอิหยังก็ฟักทองอีนางนี่ฟักทองเถาวัลย์ฟักทองพี่น้องได้กินหน่วยย้อนอยู่อู้ยเบิ่งอันสตรอเบอรี่มันแตกยอดมันก็ไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะยอดสตรอเบอรี่ก็ได้ <laughs> สตรอเบอรี่ก็หวานหวานเด้พี่น้องสตรอเบอรี่พันธุ์ของนอร์เวย์นี่หวานคักเด้อพี่น้องอะแพงด้วย อันนี้ต้นอันอิหยังวะทานตะวันทานตะวันหม้องอื่นเขาอาจจะปลูกแบบว่าต้นเตี้ยๆแล้วก็ออกดอกบานใหญ่ๆแต่ของอีนางนี่ต้นสูงคักพี่น้อง ต้นบักอย่างสูงเลยแล้วก็ออกดอกบักอย่างใหญ่เลยออกดอกมาก็ให้นกกิน <laughs> นกกินเบิดพี่น้องค่ะพ่อใหญ่อีนางมักซื้ออาหารนก มักซื้ออาหารนกมาไว้มาไว้ให้นก นกโตน้อยๆนะพี่น้องมันจะเฮ็ดมันจะมันจะมักเฮ็ดเฮ็ดรังอยู่อ่าแถวพื้นดินโตน้อยๆพี่น้องมันมากินหัวอาหาร กินหัวอาหารเสร็จมันก็กลับเข้าไปในรูมันแถวๆนี่ล่ะพี่น้องคะรังนกอุ้ยน้ำเป็นตาเย็นคักพี่น้องปลาก็หลายเด้อพี่น้องปลาหลายปลาที่อีนางกินเฮ็ดอ่าน้ำยาขนมจีนทอดกินกับส้มตำกับมาจากตรงนี้แหละพี่น้องเอออีนางตกเอาตรงนี้แหละค่ะหลังบ้านนี่ง่ายๆบ่ต้องซื้อพี่น้องประหยัด <laughs> ประหยัด อาการของอีนางมีแค่น้ำมูก เหมือนคนเป็นไข้หวัดธรรมดาเลยพี่น้อง เหมือนคนแบบว่าตากฝน ตากฝนเป็นไข้หวัดธรรมดาบ่มีอาการอิหยังอีหลีเด้แต่พอแต่พอตรวจรู้ว่าเจ้าของเป็นโควิด อยู่ในบ้านก็ใส่แมสตลอด ใส่แมสแล้วก็กลับขึ้นไปเทิงห้องเนาะค่ะเนาะ ป้องกัน คันว่าพ่อใหญ่บ่ติดก็ดีแล้วพ่อใหญ่บ่ติดก็ดีแล้วบ่ต้องให้เลาติดเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศงามบ่พี่น้อง บรรยากาศหลังบ้านนางงามเนาะ เสียอย่างเดียว แต่อันตอนนี้อากาศถือว่าโอเคเด้ อากาศถือว่าโอเคเด้บ่เย็นปานใด อากาศถือว่าโอเคมากเนาะค่ะเนาะ คันว่าอากาศเย็นนี่บ่เป็นตาออกจากบ้านพี่น้องเอ้ยหนาวคัก หนาวคักหนาวแน่เนาะค่ะอีนางก็หยุดเรียนไปยาวๆเลย <laughs> จนกว่าจะให้ผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อน อาทิตย์หน้าอีนางก็จะตรวจ อ่า โควิดอีก อีกรอบหนึ่ง ที่ตรวจโควิดครั้งแรกที่อีนางซื้อ อีนางซื้อเอง ซื้อจากร้านขายยาอันละร้อยโครนเนาะค่ะเนาะ แต่อันที่สองพ่อใหญ่เพิ่งไปเอามาสามอัน ไปเอามาจาก kommune ฟรีนะคะ ฟรี พ่อใหญ่อีนางไปเอามาฟรี บ่รู้ว่าเลาเฮ็ดแบบใด สงสัยเลา สงสัยเลาคงสิแบบว่า search search เข้าไปใน kommune แล้วก็บอกว่า เอ่อ ภะ เอ่อ เอ่อ ภรรยาฉันติดโควิด แล้วฉันเป็นผู้สุ่มเสี่ยงนู่นนี่นั่น แล้วก็ แล้วก็จะขอ อ่า ที่ตรวจ ที่ตรวจโควิดมา ก็ได้มาฟรีสามอัน ได้มาสามอัน พ่อใหญ่ตรวจไปแล้วอันหนึ่งบ่ติด ก็เหลือ เหลือสองอัน เดี๋ยวจะเอาไว้ เอาไว้ตรวจ เอาไว้ตรวจอาทิตย์หน้าคนละอันเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์หน้าอีนางก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ ถ้าถามว่าหน้าร้อนนี่ หน้าร้อนจะถึงนี่ งานอีนาง search หาอยู่นี่ยังบ่ทันได้ แล้วหน้าร้อนที่จะถึงนี่อีนางจะไปเฮ็ดงานอยู่ไส อันนี้อีนางยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่งานที่เก่าที่ว่าอีนางมี อีนางเคยบอกว่ามีปัญหาที่อีนางจะบ่กลับไปเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ ก็มีพี่คนไทยที่เขาก็ดีแล้วก็หวังดี คนอื่นก็มี เขาก็พยายาม เขาก็บอกว่ามาเฮ็ดโลดบ่เป็นหยัง พี่บอกหัวหน้างานให้แล้วมาเฮ็ดโลด คือบ่แม่นหัวหน้างานแบบว่ารองผู้จัดการ เขาบอกว่าเขา พี่บอกผู้ รองผู้จัดการให้แล้ว เข้ามาเฮ็ดโลด มันมีหลาย มันมีหลายตำแหน่ง บ่จำเป็นที่ต้องมาเฮ็ด อ่า ทำความสะอาดก็ได้ เฮ็ดงานในครัวก็ได้ เป็นลูกมือก็ได้ เฮ็ดงานเสิร์ฟก็ได้ อิหยังประมาณนี้พี่น้อง เขาบอกว่าเขาบอกให้แล้วมาโลด อีนางก็ ถามว่าอีนางอยากกลับไปเฮ็ดบ่ อีนางก็อยากกลับไปเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอีนาง อีนางเองก็เป็น มี มีแคมป์อยู่นั่นเนาะ เนาะค่ะ มีที่หลับที่นอนอยู่นั่น อีนางก็เป็น เป็นคน เป็น เป็นส่วนหนึ่งของในนั้นคือกันจั่งซี้ อีนางก็มีสิทธิ์ที่จะเฮ็ด แล้วก็อีกอย่างมันสะดวกสบาย สะดวกสบายในการเฮ็ดงานตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เฮ็ดสองเดือนมันก็ได้เงินหลายอยู่พี่น้องเฮ็ดสองเดือนน่ะ แต่อีกใจหนึ่งก็ขี้คร้านมีปัญหาอีกพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีนางมาคิดคิดดูแล้วกับคำที่แม่ แม่บอกอีนางมาสอนอีนางมาเนาะค่ะเนาะว่า เออ คันเราโละ ลดทิฐิลงแหน่ คันเราปล่อยผ่านแหน่ ฟังฟังได้ยินมาก็ปล่อยปล่อยผ่านผ่านไป มันก็บ่ มันก็จะบ่มีปัญหาอิหยังพี่น้อง แต่ว่า <laughs> สันดานคนเนาะ สันดานอีนางนี่แหละ สันดานอีนางเองพี่น้อง มันเป็นคนที่แบบว่าบ่ยอมคนนะพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าบ่ยอมคนอิหยังขนาดนั้น แต่ว่า คืออีนาง อีนางรู้สึกว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราเกิดมามันก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว ลำบากมามากพออยู่แล้ว ขนาดเราเองเรายังให้เกียรติคนอื่น บ่ไปว่า บ่ไปติ บ่ไปตางผู้ใดจั่งซี้น่ะ เป็นหยังจะต้องคนอื่นจะต้องมาด่ามาติมาตางเรามาแกล้งเราจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็เลยบ่เข้าใจแล้วก็บ่ยอมตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปล่อยผ่านเถาะค่ะ คิดไปก็ปวดหัวพี่น้อง แค่เรียนภาษานอร์เวย์อีนางก็ปวดหัวมากพอแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปล่อยวางค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ลองเบิ่งก่อนว่า เอ๊ หน้าร้อนนี่จะได้เฮ็ดงานตรงไหน เดี๋ยวอีนางจะมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หน้าร้อนนี่ก็จะต้องได้เฮ็ดงานอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าจะ อ่า เงินเราต้องกินต้องใช้เนาะค่ะเนาะ จะไปแคร์แต่คนอื่นมันก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ โอ้ย อยู่หลังบ้านนี่ถามว่าคันว่ามาผ่อนคลายอยู่หลังบ้านอีนางนี่มีความสุขนะพี่น้อง เพราะว่ามันได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับมันว่า มันกล่อมจิตใจเราน่ะพี่น้องคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลฝั่งทางพู้นมันจะเป็นทางน้ำไหลเนาะค่ะเนาะ เหมือนนั่งฟังน้ำตกอิหยังประมาณนี้พี่น้อง เมื่อเช้านี้ฝน ฝนตก น้ำจากเทิงเขามันก็ไหลลงมาหลายอะนะ ค่ะ คลิปนี้อีนางก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งบรรยากาศตอนห้าโมงแลงของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ตอนนี้จากปะ จากปกติปีนี้นี่ อ่า พระ จนกว่าพระอาทิตย์จะหน้าหนาวพระอาทิตย์จะขึ้นนี่แปดโมงเก้าโมง แต่อีนาง อีนางก็ทุ มาพอเดินทางมาถึงซุมื้อนี้ อีนางก็ยังบอกได้ว่าปีนี้หนาวน้อยกว่าทุกปี แล้วก็หิมะน้อยกว่าทุกปีเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เนาะค่ะเนาะ แป๊บๆนี่ก็หิมะบ้านอีนางนี่ก็ไหลแค่บ่เท่าใด บ่กี่มื้อนี่ก็จะหน้าร้อนแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง อากาศหรือว่าโลกเรามันจะเนาะ เอ้ย หรือว่าโลกเรานี่มันจะร้อนขึ้นจริงๆเนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่รู้คือกันแต่ปีนี้นี่หิมะน้อยอีหลีค่ะ จากปกติทุกปีนี่อีนางจะต้องไปตักหิมะเทิงหลังคาออกปีละสองเทื่อสามเทื่อ แต่ครั้งนี้พ่อใหญ่ตักคนเดียวแค่แค่เทื่อเดียวเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อัน นั่นล่ะพี่น้อง อากาศ อัน สภาพอากาศมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเข้าหน้าร้อนแล้ว พี่น้องคะ มื้อเช้าช่วงนี้ อะ อาทิตย์นี้อีนางตื่น อีนางตื่นไปรอรถ รอรถอยู่หน้าบ้านนี่เจ็ดโมง เจ็ดโมงทุก ปกติมันต้องมืดอยู่เลยเดะ แต่ว่าทุกมื้อนี้เจ็ดโมงนี่เริ่มสว่างแล้วพี่น้อง เริ่มมองเห็น เริ่ม เริ่มสว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกาย <laughs> อันนี้เสื้อตัวนี้อีนางชอบมากเลย อีนางใส่ตัวเดียว แล้วก็มี มี ถามว่ามีตัวเดียวบ่ มีเสื้อ มีเสื้อแจ็กเก็ตยาวยาวแบบเนี้ย ยาวยาวแบบนี้ตัวเดียวค่ะ พ่อใหญ่ซื้อให้เนาะค่ะเนาะ ซื้อให้อยู่เมืองกูน ซื้อมือหนึ่งนั่นล่ะ แต่นอกนั้น นอกนั้นก็จะเป็นมือสอง มือสองแล้วก็จะมีแบบสั้นสั้น สั้นสั้นแล้วก็เสื้อแจ็กเก็ตแบบใส่ อ่า ซัมเมอร์เนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ค่อยใส่ คือใส่หน้าหนาวมันก็คุม คุมหนาวให้ได้บ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มาทักทายพี่ๆน้องๆกัน พาพี่น้องๆมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง อ่า เมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกอยู่ตามชนบทอีหลีพี่น้อง <laughs> อยู่ตามชนบทอีหลี อยู่กับธรรมชาติค่ะ เขาเอิ้นว่าธรรมชาติบำบัดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย